Everybody get your fucking hands up.
ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนและเทวดาตัวน้อยด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Oatka zing แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว 110 LED กันนะครับ ลูกดื่มแคมท่อครับ มาดูกันนะครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คันนี้ก็ นี่ครับล้อก็เป็นล้อ 1.2 ครับ บันไซ สีดำครับ คันนี้ก็มีหูหลุดนิดนึงครับ อาร์ม ก็เป็นอาร์มของ105ย่นเองครับ เหมาะสำหรับเทวดาตัวน้อย อันนี้มาดูที่เบาะครับ เบาะเป็นของ Racing Pro กิจ น้องมันซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ นี่ครับเบาะงานก็พอได้อยู่ครับ ไปต่อนี่ครับข้างหน้า ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นบางโคลนของ125นะครับ นี่ครับ ทีเด็ดทีเด็ด มาต่อที่ชุดหน้านะครับชุดหน้าก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จานเจาะ ธรรมดาครับสล็อตไล่เบา แล้วก็มี จุกลมพอดด้วยครับ นิดนึง คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเน้นคีนครับ คีนเน้นเครื่องครับ ต่อไปก็อันนี้ครับ ท่อครับ ท่อ M Speed อันนี้ก็ ท้ายแรงอยู่ครับราคาก็ไม่แพงครับ คันนี้ เป็นแคมท่อสตือนะครับ แคมตัวเดียวนอกนั้นเดิมหมดครับรถหนัก ก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมไปออกตัวเล่นให้ดูกันนะครับ โอเคครับก่อนจะไปดูออกตัวเล่นก็มาชมเสียงท่อกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมออกตัวเล่นกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงถนนทางเลี่ยงผมแล้วนะครับ หลังบ้านผม เป็นป่านะครับ ป่าอเมซอน ไม่ค่อยมีบ้านคนครับ เดี๋ยวผม จะให้เพื่อนผมออกตัวให้ดูนะครับ ไปครับ
ครับเดี๋ยวผมไปออกตัวให้ดูนะครับ
<laughs> ดูครับ ตัวขับผมก็นี่ครับ ดูขาครับ ขาเท่าแขนครับ ครับตัวขับผ่านไหมครับ สนใจถามได้นะครับ โอเคครับ รอบเมื่อกี้ไม่ผ่านนะครับ ตัวขับตื่นเต้นนิดหน่อยครับ นี่ครับ
ตายแล้ว
ตัวขับ ไม่กล้าออกกล้องครับ เดี๋ยวใหม่ครับ อีกรอบนึงครับ มาครับ นี่ครับ โอเคครับ จัดให้อีกครับ นี่ครับตัวขับขาเท่าแขนครับ สนใจขับรถเก๋งติดต่อมาได้ครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาเทสให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เอาคือมาทางนี้ เอา
หลาย ๆ อย่างเอาเป็นว่าอะไรที่เป็นความเร็วผมเล่นหมด